ตอนที่เก้า รจนาก้าวขึ้นเตียงเธอกับเขานอนคนละฟากโดยมีลูกสาวนอนอยู่ตรงกลางเพราะกลัวนานะนอนดิ้นจนตกจากเตียง ครองภพมีสีหน้าผ่อนคลายปัญหาที่ค้างคาใจมานานคลี่คลายแล้วเขารู้สึกมีความสุขจนหอมแก้มลูกสาวฟอดใหญ่และยื่นมือออกไปจับมือของรจนาที่อยู่ใต้ผ้าห่ม พรุ่งนี้เราจดทะเบียนสมรสกันจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่มีงานแต่งงานนะคะแค่ไปทำบุญที่วัดก็พอรจนาได้เขาที่เปิดปากว่ารักเธอกลับคืนมาอย่างโชคดีก็ดีใจแล้วเธอไม่ต้องการการแต่งงานใหญ่โตแค่จดทะเบียนสมรสแล้วอยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาเป็นครอบครัวเดียวกันก็พอแล้ว ไม่จัดงานหรือเขาถามกลับพลางสบสายตา ไม่ค่ะหนูไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเพื่อนนั้นก็มีแค่ทิพย์รจนาตัดญาติขาดมิตรกับป้าและอาไปนานแล้วตามใจ หนูรู้สึกสบายใจเป็นที่สุดเลยค่ะ คนพูดเริ่มขอบตาแดงก่ำแล้วก็หลับตาทำท่าจะนอนขณะที่บนใบหน้ายังมีรอยยิ้มครู่หนึ่งรจนาก็เข้าสู่นิทรา ครองภพพลิกตัวมานอนเป็นหงายใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเช่นกันจากนั้นก็พลิกตัวไปปิดไฟหัวเตียงและดำดิ่งเข้าสู่ห้วงนิทราเช่นกัน หกชั่วโมงผ่านไปใต้ความมืดสลัวจู่ๆรจนาก็รู้สึกตัวเพราะมีคนมานอนเบียดเธอจากขอบเตียงมือของเขาเริ่มยุ่มย่ามแล้วเธอก็ส่งเสียงพูดคุยด้วยอย่างแผ่วเบา กี่โมงแล้วคะตีห้าครึ่ง ครองภพซุกใบหน้าเข้ากับกลุ่มผมของเธอมือหนึ่งสอดเข้าไปใต้เสื้อยืด ออกไปข้างนอกกันเถอะครองภพลงจากเตียงก่อนเขาจูงมือเธอออกไปยังด้านนอกโดยฝีเท้าที่แผ่วเบาในทันทีแม้แต่การปิดประตูลงก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนลูกน้อย รจนามองไปที่ผ้าม่านหนาทึบเป็นอันดับแรกเพื่อตรวจดูว่าหน้าต่างถูกปิดเอาไว้ไหมแล้วเธอก็ถูกกอดจากทางด้านหลังถูกดึงให้นั่งลงบนโซฟาเขาเริ่มถอดเสื้อยืดของเธอและถอดเสื้อยืดของตัวเองออกหนูไม่ได้กินยาคุมหนูยังไม่ได้ป้องกันเลยหนูอาจจะท้องอีก คนฟังเงยหน้าตาประสานตาแววตาของเขาเร่าร้อนสีหน้ามึนเมาและเขาก็เอ่ยตอบเธอ มีเลยฉันอยากมีลูกอีกคนจริงนะคะจริงสินานะน่ารักมากน้องของนานะก็ต้องน่ารักรจนาก้มหน้าลงจูบริมฝีปากของเขาหนูรักคุณค่ะพูดอีกหนูรักคุณค่ะอีกครั้งหนูรักคุณค่ะครองภพหูอื้อตาลายด้วยความดีใจฉันรักเธอรักเธอรักเธอ หนูรักคุณค่ะเธอพลิกใบหน้าจูบกกหูรักฉันแต่ก็ยังทิ้งฉันไปเขาพึมพำอยู่ที่ซอกคอเพราะรักยังไงล่ะคะถึงทนอยู่ด้วยไม่ได้อีกแล้วคนฟังเงยหน้าขึ้นสบสายตาเขาเข้าใจดีทุกอย่างซึ่งเป็นความผิดของเขาแท้ๆและเขาก็พร้อมที่จะแก้ตัวแล้ว ฉันขอโทษ ลุกขึ้นไปอาบน้ำกันเถอะค่ะ เธอหันไปมองนาฬิกาแขวนที่แขวนอยู่บนฝาผนังเหนือโทรทัศน์จอแบนเครื่องใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้ว แสงสว่างจากด้านนอกตึกเริ่มลอดผ่านช่องผ้าม่านหนาทึบเข้ามาข้างในแล้ว ครองภพลุกขึ้นนั่งก่อน รจนาลุกขึ้นนั่งตาม เธอมองเขาหยิบกางเกงมาสวมตัวเดียวเท่านั้น ส่วนเธอนั้นหยิบทุกอย่างมาสวมหมด เพราะเมื่อเปิดประตูห้องนอนเข้าไปแล้ว บางทีลูกสาวของเธออาจจะตื่นอยู่ก็ได้ คุณอาบน้ำก่อนนะคะ เธอบอกกับเขาพร้อมกับเดินนำไปที่ประตูห้องนอนก่อน เมื่อเปิดประตูเข้าไป ร่างน้อยๆที่ยังนอนอยู่บนเตียง ภายใต้ความมืดสลัวยังไม่ตื่น ครองภพเดินตามเข้าไป เขาดึงผ้าม่านหนาทึบที่บังหน้าต่างเอาไว้ให้เปิดออก ภายในห้องนอนจึงสว่างจ้า ทั้งสองคนเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน แล้วเขาก็เดินไปเปิดลิ้นชักตู้ที่ตั้งอยู่ริมห้อง ในมือของเขามีสมุดรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่หน้าปกเป็นสีน้ำเงินเล่มหนึ่ง ทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนของฉันมีพร้อม ฉันพร้อมที่จะเป็นสามีตามกฎหมายของเธอแล้ว เรารู้จักกันนานแล้วนะคะ เธอกล่าวเสียงแผ่วตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัน ใช่ หกปี สามปีที่อยู่ด้วยกัน สามปีที่หายไป หนูขอโทษค่ะ รจนาขอโทษกลับอย่างรู้สึกเสียใจ จังหวะเวลาและโอกาส ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ไปไปมามา มันกลับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับเธอ จัดการวันนี้ให้เสร็จไปทุกเรื่อง เขาพูดแล้วเดินเข้ามาหา ค่ะ จัดการให้เสร็จไปทุกเรื่อง รจนาพยักหน้ารับ พร้อมรอยยิ้ม แต่ขอบตาร้อนเผา ไปอาบน้ำด้วยกันไหม เขาถามขึ้นอย่างหยอกเย้า <laughs> ไม่ค่ะ คุณอาบน้ำก่อน รจนาถอยหลังหนีอีกฝ่ายในทันที เธอไปที่เตียงแล้วปลุกลูกสาวให้ตื่น นานะ ตื่นได้แล้ว ตื่นเร็ว เช้าแล้ว หนูน้อยตื่นขึ้นมามองหน้าแม่ จากที่กำลังงัวเงียเพราะเพิ่งตื่นนอน พอเห็นความแปลกประหลาดของทิวทัศน์รอบตัว หนูน้อยถึงกับแตกตื่น แล้วก็ลุกขึ้นกอดคอแม่ แม่ คนถูกกอด เห็นลูกสาวแตกตื่น โดยการมองไปทางโน้นทีทางนี้ทีรอบๆห้อง จึงพูดปลอบเสียงอ่อนโยน พร้อมรอยยิ้มหวานละมุน บ้านพ่อจ้า อืม นานาครางคล้ายว่ารับรู้แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกแตกตื่นอยู่ดี บ้านพ่อ หนูปวดฉี่ ไปห้องน้ำข้างนอกกัน รจนาพาลูกน้อยลงจากเตียง เพราะครองภพกำลังใช้ห้องน้ำในห้องนอนอยู่ เธอเดินนำลูกสาวออกไปยังห้องนั่งเล่นด้านนอก ที่นั่นมีห้องน้ำอยู่อีกห้อง นานาเหยียบพื้นหินอ่อนเย็นเท้า ก็รู้สึกตื่นเต้น บนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้ว จากนั้นก็เดินตามแม่ออกมาจากห้องนอน พอเห็นถุงมากมายที่ใส่ของที่พ่อซื้อให้เมื่อวาน ร่างน้อยๆหยุดชะงัก ก่อนเดินเข้าไปที่ถุงเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังส่งเสียงเรียกรจนา แม่ อ้าว ไหนว่าปวดฉี่ รจนาหันกลับมาถามลูกสาวที่ไม่ได้เดินตามหลังมา ของหนู หนูน้อยรีบบอกเสียงใส ไปฉี่ก่อนเดี๋ยวฉี่รดกางเกงรจนาเดินเข้ามาจูงมือน้อยๆของลูกสาวให้เดินไปด้วยกันฉี่แล้วค่อยออกมาดูก็ได้พอหนูอาบน้ำแล้วแม่จะเลือกชุดสวยๆในนั้นมาให้หนูใส่เย้ นานะร้องขึ้นอย่างดีใจแล้วเข้าไปในห้องน้ำหลังจากที่ทำธุระเสร็จก็วิ่งกลับมายังห้องนั่งเล่นและตรงไปที่ถุงมากมายเหล่านั้นในทันที รจนาตามออกมาและเข้าไปดูด้วยว่าข้างในนั้นมีอะไรสองแม่ลูกรื้อข้าวของออกมาจากถุงพร้อมกันนั้นเสียงของนานะก็ดังขึ้นอย่างสดใสแม่น้อง รจนามองตุ๊กตาเด็กทารกที่ยังอยู่ในกล่องแล้วลูกสาวก็พุ่งมาหาพลางพยายามยกกล่องมาให้ใบหน้าของหนูน้อยมีรอยยิ้มแกะแกะรจนาแกะกล่องให้ลูกน้อยหนูน้อยรับไปอุ้มอย่างดีอกดีใจพอนอนลงเปลือกตาก็ปิดพออุ้มขึ้นเปลือกตาก็เปิดนานะดูสนอกสนใจเป็นอย่างมากส่วนรจนาในตอนนี้เธอเห็นเสื้อผ้าที่ครองภพซื้อให้ลูกสาวก็ถึงกับยิ้มกว้างเนื่องจากมันน่ารักจังเลยแล้วก็แพงมากด้วยชุดเด็กที่ไม่ธรรมดาเสื้อผ้าราวกับของผู้ใหญ่ย่อส่วน <laughs> พ่อซื้อกระโปรงยีนให้หนูด้วยเหรอเนี่ย <laughs> รจนาขบขันอย่างมีความสุขแม่ก็มีกระโปรงยีนอยู่นะวันนี้เราแต่งตัวเหมือนกันดีกว่าแม่น้องหลับตานานาที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นหินอ่อนหันมาบอกแม่ น้องร้องไห้ได้ด้วยนะ รจนาหันมาสนใจตุ๊กตาเด็กทารกที่อยู่ในมือของลูกสาวมาดึงจุกนมที่อยู่ในปากออกก็เกิดเสียงดังขึ้นมา แง่แง่ แม่น้องร้องนานารู้สึกอัศจรรย์ใจ <laughs> เท่านี้น้องก็ไม่ร้องแล้ว รจนาใส่จุกนมเข้าไปในปากตุ๊กตาเด็กทารกแล้วก็ต้องมองไปทางครองภพเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องนอนชายหนุ่มนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวออกมา ไปนานะเราไปอาบน้ำกัน รจนาพูดกับลูกสาว อาบน้ำพร้อมลูกเหรอ เขาถามกลับด้วยความแปลกใจเพราะกำลังนึกภาพที่รจนากำลังเปล่าเปลือยและลูกสาวกำลังเปล่าเปลือยอาบน้ำด้วยกัน เปล่าค่ะอาบน้ำให้นานะก่อนหนูอาบทีหลัง พ่อ นานาอวดตุ๊กตาเด็กทารกที่อยู่ในมือพร้อมรอยยิ้มหนูชอบไหมลูกครองภพถามพร้อมรอยยิ้มรักใคร่เอ็นดู หนูชอบน้องน้อง ไปนานะไปอาบน้ำกันดีกว่า รจนาลุกขึ้นแล้วเดินนำหน้าลูกสาวไปก่อนโดยที่นำเสื้อผ้าที่จะใส่ให้ไปด้วยครองภพจึงเดินตามหลังเข้าไปข้างในห้องนอนเนื่องจากต้องแต่งตัวและจากนั้นก็รอสองแม่ลูกเพื่อที่จะออกไปข้างนอกพร้อมกัน ตอนที่สิบ แม่ แม่ นานาชอบอกชอบใจที่แต่งตัวเหมือนแม่ คือใส่กระโปรงยีนกับเสื้อยืดสีขาว แถมขนาดรองเท้ายังใส่เหมือนกัน เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง รจนามองลูกสาว จับเสื้อและจับกระโปรงยีนอย่างมีความสุข เธอเองก็มีความสุขเช่นกัน เพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้กลับมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้อีก เนื่องจากตั้งแต่มีลูกสาวก็ไม่เคยแต่งตัวเลย จะใส่เพียงแค่เสื้อยืดกับกางเกงสามส่วน หรือไม่ก็สี่ส่วนเท่านั้น เธอไม่มีเวลาแต่งตัวไปโชว์ใคร และต้องประหยัดเงิน แม่ เหมือนแม่เลย <laughs> หนูชอบไหม รจนาถามพร้อมรอยยิ้ม ชอบ นานายิ้มจนเห็นฟันซี่เล็กๆในปาก <laughs> แม่ก็ชอบ รจนาตอบลูกสาวแล้วเงยหน้าไปมองทางครองภพที่สวมเสื้อผ้าแนวเดิม คือชุดสูทกับเสื้อเชิ้ต ความหล่อเหลาเข้มคมคายของเขายังคงน่าหลงไหลไม่มีเปลี่ยน ไปกันเถอะ ครองภพพูดแล้วอุ้มลูกสาวขึ้นจากที่ยืนอยู่ แม่ น้อง นานาชี้ไปที่ตุ๊กตาเด็กทารกที่ถูกวางอยู่บนเตียงทันที ซึ่งรจนาก็ไปหยิบมาให้ลูกสาว เวลานั้นเสียงของครองภพดังขึ้นตามมา หยิบทะเบียนบ้านที่วางอยู่หลังตู้มาด้วย และหยิบเงินออกมาจากตู้เซฟด้วยปึกหนึ่ง ปึกหนึ่งเหรอคะ ใช่ เท่าไหร่คะเนี่ย รจนาสงสัย ล้านหนึ่ง ค่ะ เธอขานรับด้วยหัวใจที่เต้นแรง ในวันนี้เธอจะเป็นอิสระจากทุกอย่าง เธอจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองอย่างถาวร และเธอจะได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องของเขาอย่างที่ต้องการ นานาคุยกับพ่อเสียงเจ้ยเจ้า หนูน้อยถามโน้นถามนี่ตามประสาเด็ก และแล้วทุกคนก็เข้าไปข้างในรถ ภายในรถที่แล่นไปตามทาง จู่ๆก็มีคนโทรมาหาครองภพและพูดคุยกับอีกฝ่ายที่ส่งเสียงสะท้อนอยู่ข้างในรถ คุณภพครับ เรื่องปรับปรุงตึกนั้นน่ะ ผมได้สถาปนิกมาแล้วนะครับ วันนี้เขาว่างไหม พาไปที่นั่นเลย ว่างครับ แต่จะเข้าไปกันก็น่าจะสายหน่อยนะครับ น่าจะประมาณสักสิบโมงเช้า แล้วคุณภพคิดว่าจะทำธุระที่สำนักงานที่ดินเสร็จในช่วงไหนหรอครับ คนโทรหาถามกลับมา ไม่รู้ว่าจะเสร็จช่วงไหน แต่ถ้าเสร็จช้าก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เขาดูแล้วจัดการออกแบบออกมาเลย โอเคครับ ตกลงวันนี้คุณภพจะไม่เข้าบริษัทใช่ไหมครับ ลูกน้องถามอีก ไม่เข้า มีเอกสารสำคัญอะไรก็ส่งเข้ามาทางอีเมลเหมือนเดิม ครับ นานาที่อยู่ทางด้านหลัง และกำลังเล่นอยู่กับตุ๊กตาเด็กทารกพูดแทรกขึ้นมา เนื่องจากหนูน้อยหิวข้าวแล้ว แม่ หนูหิวข้าว รจนาหันหลังไปมองลูกสาว และพูดเสียงเบาขึ้นมา เนื่องจากครองภพยังคุยโทรศัพท์อยู่กับคนอื่น เดี๋ยวแม่ให้พ่อจอดรถที่หน้าเซเว่น ครองภพไม่มีอะไรที่จะคุยกับลูกน้องแล้ว เขาสั่งการรวบรัดเสียงเรียบอีกครั้ง แต่เสียงของนานะและรจนาที่ดังแทรกเข้าไปทำให้คนที่โทรมาหาเกิดคำถาม ทั้งสองคืนดีกันแล้วหรือ อีกยี่สิบนาทีก็จะแปดโมง คราวนี้รจนาคว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาใช้งานบ้าง ระหว่างนั้นก็พูดกับเขาไปด้วย หนูโทรหาทิพย์นะคะบอกทิพย์ว่าต้องไปธุระทิพย์ไม่มีกุญแจร้านเพราะหนูอยู่บ้านตลอดเดี๋ยวต้องบอกให้ทิพย์ออกมาเลย บอกกับทิพย์ด้วยว่าคนของฉันจะเข้าไปที่นั่นวันนี้ ได้ค่ะขณะที่รจนากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับทิพย์อย่างเพลิดเพลินข้ามสะพานตรงหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายก็ถึงตลาดรังสิตแล้วอีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงที่ร้านเสริมสวยแล้วจู่ๆครองภพก็จอดรถเนื่องจากเขาเจอร้านสะดวกซื้อที่รจนาบอกกับลูกสาวไปก่อนหน้านี้ว่าจะแวะทิพย์แค่นี้นะจะถึงแล้วตอนนี้อยู่ที่หน้าเซเว่นริมถนนแล้วโอเคเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลยแล้วเจอกัน ครองภพรอรจนาตัดสัญญาณโทรศัพท์แล้วหันมาพูด เดี๋ยวลงไปซื้อของให้เองซื้ออะไรบ้างนะขนมปังนมเปรี้ยวน้ำแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งตรงนั้นด้วยค่ะรจนาเห็นว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งกำลังขายหมูปิ้งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่พอดีเดี๋ยวมาหนูไปด้วยนานาร้องขึ้นในทันทีที่พ่อเปิดประตูรถออกเรารออยู่ในรถพ่อไปแค่แป๊บเดียวรจนาหันไปบอกกับลูกสาวหนูอยากไปด้วยพ่อไปแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นกันอีกเดินในนั้นนานไม่ได้ รจนาอธิบายให้ลูกสาวฟังไปไหน นานาถามอย่างไม่เข้าใจ ซื้อตึกซื้อตึกนานาไม่เข้าใจในคำพูดของแม่แต่แล้วก็โพล่งออกมาพร้อมกับรอยยิ้มและยกแขนข้างหนึ่งขึ้นสูงส่วนแขนอีกข้างยังอุ้มตุ๊กตาเด็กทารกเอาไว้อยู่ <laughs> ทะเล <laughs> ไม่ได้ไปทะเล รจนาหัวเราะที่ลูกสาวเข้าใจผิดหนูอยากไปทะเล เอาไว้สักพักนะอีกสักพักแม่จะให้พ่อพาไป รจนาให้สัญญากับลูกสาวพร้อมรอยยิ้มหวานละไม ทะเล นานาร้องขึ้นเสียงใสอย่างดีใจ ครองภพซื้อของแล้วกลับเข้ามาข้างในรถคราวนี้มีเสบียงเต็มรถเลยเธอเห็นของที่เขาซื้อแล้วก็หัวเราะจากนั้นก็ส่งข้าวเหนียวก้อนหนึ่งกับหมูปิ้งที่หักปลายไม้แหลมแล้วไปให้ลูกน้อย ครองภพขับรถต่อไปจนถึงที่หน้าร้านเสริมสวยที่หน้าร้านเสริมสวยไม่มีรถกระบะคันนั้นแล้ว รจนาที่แต่งตัวไม่เหมือนเดิมลงจากรถเท่านั้นอาแปดที่กำลังอยู่หน้าบ้านของตัวเองถึงกับร้องทักขึ้นมาด้วยความแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของหญิงสาว คืนดีกันแล้วเหรอวันนี้ลือแต่งตัวสวย คืนดีกันแล้วค่ะรจนาหันไปตอบพร้อมรอยยิ้ม อืมอืมคืนดีกันก็ดีแล้ว อาแปดสนับสนุนให้รจนาเอาผู้ชายที่มีฐานะมีเงินมีทองเพราะจะได้ไม่ลำบากอีกอย่างหนึ่งไหนๆก็มีอะไรกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วก็คืนดีกันไปเถอะ ร้านขายยาฝั่งตรงข้ามเปิดให้บริการแล้วเช่นกันแม่ของหมอกฤษเห็นการเปลี่ยนแปลงของรจนาที่ไปคืนดีกับสามีก็มีสีหน้าไม่สดใสนิดหน่อย รจนาไม่ทันสังเกตเห็นสีหน้านั้นเธอหันไปเปิดประตูร้านซึ่งประจวบเหมาะกับที่ทิพย์ขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงพอดีทั้งสองคุยกันอยู่ครู่หนึ่งหน้าตายิ้มแย้มจากนั้นรจนาก็หายเข้าไปข้างในก่อนจะกลับออกมาขึ้นรถอีกครั้ง เอ๊ะ อาปลาไปไหนอ่ะอาแปะตะโกนถามทิพย์ขึ้นมา ไปโอนตึกนี้ไงแปะนี่แปะรู้ไหมตึกหลังนี้จะเป็นของปลาแล้วนะแฟนของปลาซื้อให้ ซื้อให้เลยเหรออาแปะอ้าปากค้าง ใช่ซื้อให้เลยซื้อให้เป็นของปลาเลยทิพย์กล่าวย้ำพร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแทนรจนาเฮ้ยเป็นคงใจดีอยู่นะใจปั้มด้วยอาแปะมีท่าทางเห็นด้วยว่าควรจะคว้าผู้ชายรวยๆเอาไว้อนาคตจะได้สบาย นี่แปะไม่ได้ซื้อให้อย่างเดียวนะยังจะมีปรับปรุงใหม่ให้ด้วยทำตึกนี้สวยแล้วก็ใหม่ขึ้นมาอ๋อวันนี้จะจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะแปะ ฮะดีดีต้องผูกมัดเอาไว้ อาแปะยุยงอย่างคึกคักแต่แม่ของหมอกฤษที่แอบฟังอยู่อีกฟากถนนนั้นมีจิตใจห่อเหี่ยวแทนลูกชายเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถให้อะไรแบบนี้สองแม่ลูกได้ ลูกชายกินแห้วไป ภายในรถที่กำลังแล่นไปรจนาสูดลมหายใจเรียกกำลังใจให้กับตัวเองเฮือกใหญ่หลังจากวันนี้ไปเธอจะไม่มาที่นี่อีกเธอไม่อยากถูกมองด้วยแววตาที่ไม่ต้องการและดูถูกเธออีกต่อไปแล้ว บ้านหลังนี้แหละค่ะ รจนาบอกหลังจากขับรถเข้ามาตามถนนริมคลองบ้านของปู่ย่าของเธอเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ที่ครอบครัวของลูกๆอาศัยอยู่ด้วยกันเมื่อปู่ย่าและพ่อของเธอเสียชีวิตที่นี้ป้าและอาก็ยึดครองและพร้อมที่จะแบ่งที่ดินกันทุกเมื่อแต่ยังแบ่งไม่ลงตัวจึงยื้อมาถึงปัจจุบันนี้ที่ต่างฝ่ายต่างเคี่ยวมากครองพบหาที่จอดรถแล้วดับเครื่องยนต์คนในหมู่บ้านเห็นรถเก๋งคันหรูมาจอดหน้าบ้านก็ออกมาเมียงมองดูทั้งป้าและอาออกมาพร้อมกัน รจนาลงจากรถแล้วพาลูกน้อยลงจากรถเช่นกัน มาทำไมอาชื่อเอี่ยมเปิดปากบ่นพึมพำขึ้นมาก่อนได้ผัวใหม่เลยพามาโชว์มั้งป้าที่ชื่อพรกระแนะกระแหนตาม ผู้ชายเหมือนจะมีเงินขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วย มันไปทำอะไรมานะถึงได้ผัวรวยๆได้หรือว่าขายหอย พรปากไม่ดีว่าหลานสาว มันมีลูกติดผู้ชายยังจะเอามันอีกเหรอเอี่ยมปรามาสและแสดงสีหน้าบึ้งตึงออกมา รจนาอุ้มลูกสาวแล้วเดินเข้าไปหาคนทั้งสองแต่ระหว่างทางครองภพยื่นมือออกมาอุ้มลูกสาวจากเธอซึ่งทำให้เธอมีมือไหว้ป้าและอา ป้าหนูมาเอาทะเบียนบ้านไปทำธุระค่ะ เอาไปทำธุระอะไรพรถามกลับเสียงแข็งนิดๆมีท่าทางจะให้และไม่ให้ในคราวเดียวกันเอาไปซื้อตึกค่ะแฟนหนูจะซื้อตึกให้รจนาอดไม่ได้ที่จะอวดออกไปข่มคนทั้งสอง แฟนเหรอแฟนทำงานอะไรเอี่ยมเลิกคิ้วพลางมองครองภพสายตาสำรวจทุกซอกทุกมุม นักธุรกิจค่ะ รจนาตอบประหนึ่งโอ้อวดนิดๆพอและเอี่ยมคันปากยิบยิบโดยว่าอยากจะพูดจากระทบกระเทียบกระแทกกระทันใส่หลานสาวแต่พูดไม่ออกเพราะสายตาคมกริบเอาเรื่องของครองภพที่กำลังมองมา เดี๋ยวไปเอามาให้ พรพูดแล้วหมุนตัวเดินเข้าไปข้างในบ้าน พ่อหนุ่มเจอนางปลามันที่ไหนหรือ อีกคนที่ยังอยู่ถามขึ้น ผมจำไม่ได้แล้ว ครองภพตอบทั้งห้วนทั้งสั้น ลูกติดนะ ชอบคนที่มีลูกติดหรือ เอี่ยมห้ามปากร้ายๆของตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ลูกติด ลูกของผมเอง จริงหรือ จริง แล้วทำไมตอนนั้นนางปลาถึงมาเอาชื่อลูกสาวของมันไปใส่ในทะเบียนบ้าน ในสูติบัตรก็ไม่มีชื่อพ่อปรากฏ เอี่ยมถามอีกอย่างสงสัยและจับผิด คือ รจนาจะอธิบายความจริงแต่ถูกครองภพห้ามเอาไว้เขาเป็นผู้ตอบคำถามเอง ผมไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยตอนที่ลูกปลาคลอดแต่ตอนนี้กลับมาแล้วซื้อตึกให้ลูกปลาและลูกอยู่ คนฟังอ้าปากอย่างหุบไม่ลงตะลึงไปกับคำจริงและคำโกหกของผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าจนพูดไม่ออกแล้วพรก็ออกมายื่นทะเบียนบ้านให้โดยกำชับเอาไว้ว่าให้นำมาคืนด้วยและเมื่อรถเก๋งแล่นออกไปสองพี่น้องนินทาหลานสาวของตัวเองอยู่ทางด้านหลังอย่างอิจฉาตาร้อนเผาเมื่อกี้คุยกับมันเอี่ยมเอ่ยขึ้นคุยว่าอะไรว่าจะถามมันว่าซื้อตึกที่ไหนมันก็เปิดตูดหนีได้ทันทีพรกล่าวต่อขึ้นมา ผัวมันนั่นพ่อของลูกมันนั่นแหละไอ้ผู้ชายคนนั้นเอี่ยมเอ่ยต่อออกมาอีกเสียงดูถูกฮะผัวมันเหรอนึกว่ามันท้องไม่มีพ่อไอ้ผู้ชายมันบอกว่ามันไปทำงานต่างประเทศมาเพิ่งจะกลับมาหาลูกหาเมียซื้อตึกให้อยู่เฮ้อไม่เชื่อหรอกโกหกแน่ๆ โกหกหรือไม่โกหกตอนที่มันเอาทะเบียนบ้านมาคืนก็ขอดูโฉนดที่ดินของมันสักหน่อยก็แล้วกันพรกล่าวอย่างหัวหมอเป็นหนึ่ง มันหายไปตั้งหลายปีมันหายไปทำอะไรมานะหรือว่าขายตัวจริงๆเอี่ยมบ่นพึมพำมันเป็นช่างเสริมสวยนี่พรยังจำได้ว่ารจนามีอาชีพนี้หาเลี้ยงตัวเอง สงสัยจริงมันไปเจอผัวคนนี้ได้ยังไงเอี่ยมสงสัยไม่เลิกเพราะอยากที่จะให้ลูกสาวของตัวเองที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเจอผู้ชายรวยๆแบบนี้ ก็ถามมันสิพรประชดกลับ ถามแล้วผัวมันบอกว่าจำไม่ได้ เวลาเดียวกันนั้นทางด้านของรจนามีสีหน้าและท่าทางผ่อนคลายจนยิ้มออกเพราะจะหลุดพ้นจากบ้านหลังโน้นแล้วบ้านที่มีแต่คนที่ไม่ต้องการเธอ เธอยังจะต้องการพวกเขาไปอีกทำไม ครองภพเห็นรจนามีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วยและเมื่อไปถึงที่สำนักงานที่ดินซึ่งเป็นเวลาเฉียดเก้าโมงเช้าสามคนพ่อแม่ลูกลงจากรถเจ้าของร้านเสริมสวยเห็นเจ้าของตึกก็บอกกับเขา นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วเจ้าของตึกบอกกับผู้ชายของตัวเองเมื่อเห็นรจนาเดินมาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่อุ้มนานะอยู่ครองภพหยุดยืนอยู่ที่ตรงหน้าสองแม่ลูกทันใดเขาก็บอกกับรจนาและบอกฝ่ายตรงข้ามไปในคราวเดียวกัน ซื้อในชื่อแฟนผมนะครับ ลูกปลาเอาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านออกมา รจนาหยิบออกมาส่งให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างอดตื่นเต้นไม่ได้ ลูกชายเจ้าของตึกรับไปแล้วพลางพูดออกมา คำร้องผมเขียนแล้ว สัญญาซื้อขายผมก็เขียนแล้ว แล้วก็ไปดึงบัตรคิวมาแล้วด้วย เดี๋ยวกรอกข้อมูลของผู้ซื้อลงไปก็เรียบร้อยแล้วครับ ครองภพพยักหน้าให้อีกฝ่ายและพูดขึ้น ก่อนจะส่งนานะไปให้รจนาอุ้ม เนื่องจากจะได้โอนเงินค่าตึกให้อีกฝ่าย เครดิตในการโอนเงินค่าบัญชีของเขาอยู่ในระดับหลายล้าน ลูกชายเจ้าของตึกชวนรจนาเข้าไปข้างใน เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่เรียกเธอจะได้เซ็นเอกสาร และหลังจากที่จ่ายค่าภาษีและค่าโอนอะไรต่างๆเรียบร้อย ใบโฉนดที่ดินที่สำคัญมาก ก็มาอยู่ในมือของหญิงสาวในที่สุด อีกทั้งยังมีทะเบียนบ้านที่ผู้ขายมอบให้มาด้วย วันนี้เธอสามารถจัดการธุระทุกอย่างให้เสร็จหมดได้จริงๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ